ที่บริเวณหน้าที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมือง pattaya 2 อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายพัชรพัฒน์ศรีธัญญานนท์นายอำเภอบางละมุงนำเหล่าข้าราชการ ตุลาการศาลทหารตำรวจผู้นำท้องถิ่น สมาคมชมรม ประชาชนชาวบางละมุง พร้อมใจสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลือง แต่งกายชุดข้าราชการ เข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยนิมนต์พระเถรานุเถระในพื้นที่อำเภอบางละมุงจำนวน 10 รูป มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน 89 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2568 ต่อมานายพัชรพัฒน์ศรีธัญญานนท์นายอำเภอบางละมุง ได้เป็นประธาน ในพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งการครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2489 กระทั่งพระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2559 พระองค์ทรงดูแลประชาชนและทรงยึดมั่นในพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม นอกจากนี้ยังมีโครงการในพระราชดำริมากกว่า 4,000 โครงการนะคะ เป็นการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แม้พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัย แต่โครงการตามพระราชดำริน้อยใหญ่ยังคงผลิดอกออกผลให้ความร่มเย็น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประชาชนชาวไทย เหล่าข้าราชการ จึงขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี และยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และประชาชน เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณสืบไป
ด้วยจงรักภักดี ยิ่งชีวิต พิธีวางพวงมาลา
บางละมุง ผู้วางนางสาว
วิทยาลัย 10 กรกฎาคม 2530 พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาโรงเรียน เป็นของที่หายาก คนเราต้องมีความสบายใจ 2521 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและ เมื่อท้อใจแล้วไม่มีคม 2500 หน้าที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้น เพราะว่าคนใดที่ทำปฏิบัติมุ่งสู่ผลสำเร็จได้โดยตรง และถูกในเรื่องต่างๆให้ผู้ฟังได้เข้าใจได้ง่ายชัดเจนค่ายลูกเสือวชิราวุธจังหวัดชลบุรีเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับส่งเสริมความประพฤติและการปฏิบัติงานปรองดองกัน
เขาให้เราขนาดนี้อะ
อย่างเรื่องใครเรื่องมัน
ขออนุญาต
ความหมายว่าต่อไปและเดี๋ยวนี้เมื่อรับของสิ่งใดมาพระบรมราโชวาทพระราชทานแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้นจึงจะได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือ
คณะกรรมการตรวจสอบการ
แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสร้าง 5 เมษายน 2500